โอ้โหน้องยิมกินอะไรคะ
แม่
โอ้โหอร่อยไหมคะ
อือฮึ
อือหือ
มามาดูอุ่นใจหน่อยค่ะ
เกี๊ยวด้วยนะคะโอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาม่าดูจ่ายให้น้องก่อนไปน้องกินน้องกินมาม่าไป
ลาย
โอ้โห ค่ะ เอาคำต่อไปคำใหญ่เลยอ่ะ
แล้วผันไปสั่นเป็นไอติมก่อน
อ่าซดน้ำโอ้
อ่ะให้ตะเกียบคีบดูอ่ะ
อ่า โอ้คำใหญ่เหรอคะ
ตะเกียบคีบดู
อืมเอาน้ำด้วยโอ้โห โอ้ อร่อยไหมคะ
ร้อนไหม
อร่อยไหมคะ
ไม่ค่อยร้อนแล้วครับ
ไม่ค่อยร้อนแล้วลูกลองเป่าดูก่อนสิครับลองชิมชิมดู
โอ้โหเก่งมากให้ตะเกียบเป็นแล้ว
อ่ะ อือหือ โอ้โหโอ้โห
ตะเกียบมันก็คีบข้าวได้แล้วอุ่นใจพี่
เอาส้อมลูกน้องยิมมาส้อมค่ะ
มันจะเคยเก็บแล้ว
เอาส้อมค่ะ
ข้าว
กูก็เคยกิน
อ้ำเลยค่ะอ้ำเลยค่ะเอาส้อมเลยค่ะลูกเอาส้อมเลย
โอเค
เอาส้อมเลยค่ะ
ไม่เอา
ค่ะเอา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 วางไว้เลยค่ะ วางไว้โอเคซดเลยค่ะเอาข้างนู้นเหรอ โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะ
บะหมี่ดีๆไม่กินกินมาม่า
โอ้ โห โอ้หนูจะเอาซดน้ำด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โห
หนูก็กินน้ำ
โอ้ โหโอ้ โอ้ ดูพี่อุ่นนะดูพี่อุ่นนะใช้ตะเกียบโอ้โห โอ้ โอ้พี่อุ่นกับพี่อูใช้ตะเกียบโอ้บะหมี่มีไม่กินนะครับกับข้าวเต็มโต๊ะแต่ว่ากินมาม่า
จ้ามาม่ามา
มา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 เอา เอาโห โอ้
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้
น่าตะเกียบเป็นกันแล้วเหรอเนี่ย
อืมอืม โอ้ อ้ำอ้ำเลยค่ะ อ้าว ฟังเสียงฟังเสียง ดูพี่อูกับพี่อุ่นนะจะใช้ตะเกียบนะทีนี้ โอ้โอ้พี่อุ่นพี่อุ่น
มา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 
อ๋อ
มามา
โอเคค่ะเคี้ยวก่อนน้องอิมเคี้ยวกัน
มา มา
โอ้
มา
โอ้
มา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 
ฮะ ฮะ โอ้ใครดีฮะอะไรนะคะอ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคค่ะ
พี่ก็รู้ว่าอยากกินอะไร
เอาอีกไหมโอ้
โอเคค่ะโอ้
โอ้เอาอีกไหมเอาอีกไหม
โอ้
บัง
โอ้ อือหืออือ อือ
เอาบะหมี่ลูก
อ้ามอือ
อิ่มแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้
ยัง
โอ
เอามาม่าไหม้
อือ โอ้โห โอ
อ่ะ คีบไปเอามาเถอะ
้
อย่าใช้มือ
โอ้
คีบไป
แม่แอบกับ บีบหน่อยจ้า
โอ้โห
โอ้ อืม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 บิวบิวอืม
ขอเติมอีกหน่อยจ้า
อืม
ขอเติมอีกหน่อยจ้า
ค่ะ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 
โอ้เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ
เติม
ค่ะ
กินไม่หมดหรอกค่ะ
นี้ให้หนูจังป้า
จะหมดเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ เย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
้ ว้าว
โอ้โหอะไรนะคะน้องอิมน้องอิมไหน
ว้าว
ว้าว ไหนว้าวให้มาม่าดูใหม่ว้าย หม่ำเลยค่ะผักเล็กของเด็กค่ะ หม่ำอร่อยค่ะ อร่อยค่ะอ๋ออุ่นมาม่าถ่ายไม่ทันเลย
น้ามีน้ามีอยากกินบากอ่ะ
<laughs> โอ้ยอุ่นยกน้ำซดเลยเหรอเมื่อกี้มาม่าดูไม่ทันเลยนะ อือหือ โอ้
ไม่ดูนั่น
โอ้ โอ้โหแม่จะ โฟกัสที่ใครดีเนี่ย
เนี่ย
อืมโอ้ เออเออเออเอาดูน้องอิมอ่ะ คนสวยคนเก่ง โอ้โห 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 บ๊ายบายค่ะ พอแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ก้มหน้าลงมาอุ่นใจ
บ๊ายบายค่ะลูก เอาเอาอีกคำละโอ
มันก็เอาขึ้นไปอย่างนั้นก็เปื้อนเสื้อหมดดิ
้ เอาอีกค่ะลูก โอ้สุดยอดมากเลย
อืม
อืม โอ้ โหเสียเสียแล้ว
มันไม่ดูได้ไง
โอ้โหอุ่นค่ะ
อ่านยัง
ระวังติดคอนะคะเต็มปากเลย อื
พรุ่งนี้โรงเรียนอุ่นใจให้เตรียมพวก
ม อืมน้องอิม
ของมาทำบุญนะสังฆทงสังฆทานอะไรเนี่ย
น้องอิมพอก่อนลูกเดี๋ยวจุกค่ะ
นิดๆหน่อยๆ
โอเคค่ะ
ตอบไปสิ
นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเวอร์นะ
อ้าวค่ะ อ้าวค่ะ
เพราะว่าเด็กเขาเป็นคนใส่
อืมโอ้โหค่ะ
หอบไปเยอะเขาก็ถือไม่ไหว
โอ้ค่ะโอ้ค่ะ ว้าว โอเคค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอเคก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ นมกระป๋องไหม